โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็ยังทำงานอยู่คือเก่าพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดให้ดูครับผม ทางมันไม่เลี้ยวไปตามรถครับพี่น้อง ทางมันไม่ยอมไปตามรถไหม เดี๋ยวดี เดี๋ยวใกล้บ่อครับนี่ บ่ออยู่ตรงนี้เอง ผมจะเอารถเบา รถผมลากถอยหลังก็ลากไม่ไหวครับ จมล้อหน้าด้วย กะจะสับร่องครับนี่ โอ้ย ตายแล้ว กะจะสับร่องครับนี่ เห็นไหม ทางมันน่วมๆ แกกะจะเหยียบข้างๆ หน่อย สายหมอบครับผม หมอบข้างทางเลย อาจิม เกมได้ไงอ่ะ รถแรงอ่ะ กะจะสับร่องหน่อยโห น่าจิม <laughs> ว่ารถตกนอนเลยแหละ <laughs> เจอระดับ เขาเรียกอะไรอ่ะ วัยเก๋า วัยเก๋า เนี่ยเอาแมคโครดันเสาข้างหลังมันถึงมั้ง ลากยังไงขึ้นรถเบาเนอะ นี่อยู่ใกล้บ่อแล้วแมคโครเดินมา เจอระดับปรมาจารย์ <laughs> โอ้ คนติดลม ข้าวหยอดเนี่ยดูเป็นแถวเป็นแถวดีนะ เตือนเลยครับ เตือนคานหน้ามาเลย นี่แหละเขาเรียกว่าจมมิดล้อ <laughs> กะจะสับร่องหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาแมคโครมาดันขึ้น น่าจะขึ้นอยู่ โอ้ย นี่มือปืนคนใหม่ อึ๊บ โอ้ มาดูว่าจะขึ้นไหม เราต้องลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่าวะ ลงไปอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะขึ้นไหม โอ้ย แมคโครมาแล้ว มีข้าวเขาเลยด้วยเนี่ย ย่านบ่ได้จ้อยก็หน่วยคลิป ย่านบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่ะ บ่ได้ถ่ายโดนแล้ว โอ้ เดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นไหม เอา เดี๋ยวไปดูว่าเถ้าแก่จะทำไง ถ้าลากไปข้างหน้าเนี่ยมันยิ่งจะจมไปหรือเปล่าเนี่ย มันหนักข้างหน้าด้วย แล้วดินข้างทางมันเปียกๆ ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวดูว่าท่านเปาบุญจิ้นเขาจะสั่งงานยังไงครับ อ๋อ จะลากไปข้างหน้าบ่ อ๋อ ไม่ถึงทำไง จะเอาโซ่มาลาก มันจะขึ้นบ่ล่ะ แต่ลากด้วยหิ้วด้วยน่าจะขึ้นอยู่มั้ง อ๋อ เดี๋ยวต้องรอโซ่แล้วกันครับผม โซ่กับรถไถบ่ ให้ไอ้คริสขับรถไถมาแล้ว ให้ไอ้คริสขับรถไถมาพาชีแล้วดิ ให้มันขับมาแล้ว แต่ไม่รู้มันออกมาถึงไหนแล้ว ต้องรอโซ่ครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห คานหน้าจมลงไปในดินเลย น้ำหนักข้างหน้าเหมือนกันนะครับนี่ เอาหกล้อลาก ถ้ารถเบาเนี่ยลากไม่ขึ้นแน่ๆ อ่ะ เดี๋ยวรอโซ่มาก่อนแล้วกันครับ เอา ไอ้รถจะไปเอาโซ่ก็ติดอีก เอา จมอีกครับ เออ ไอ้นั่นก็จมล้อหน้าอีกด้วยนั่น แปรดแปรดครับ ขึ้นไม่ได้ครับผม น่าจะจมล้อหน้าแล้วแหละ โอ้ โอ้ ขึ้นได้แล้วครับ น้องเบิร์ด น้องเบิร์ด ลากตัวมาดู เฮ้ย เดี๋ยว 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 เลย เออ ไปเลย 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 อย่าหยุด อย่าหยุด เออ นั่นแหละ เฮ้ย ขึ้น ขึ้น เดี๋ยวตกไปอีก เออ เนี่ย บอกให้ดันแบบนี้แหละเมื่อกี้ แกว่ามันไม่ถึงครับ ขึ้นแล้ว แล้ว บอกให้ดันแบบนี้แหละ แกว่ามันไม่ถึง แกกลัวโดนหัวรถเมื่อกี้น่ะ ก็เลยต้องไปเอาโซ่ ดูอะ ทางแตกหมดเลยอะ ฮะ แกทำไมไม่กวาดตรงนี้หน่อยจ๊ะ ไปแล้ว ไปร้อยเชนแล้ว กะจะสับร่อง นึกว่ามันแข็ง <laughs> มันเปียกครับนี่ มันเปียก มันเปียก ต้องเอาลูกรังครับ มาโรยหน่อย ว่าบ่อเรามีลูกรังอยู่ แต่จะเอามาเทเมื่อตอนกลางวันแล้ว มันไม่มีรถไถ ว่าจะเทไว้ มันก็ไม่ได้ยุบมากครับนี้ ว่าจะซ่อมอยู่ สงสัยต้องเอาเทแล้วแหละ แบบนี้ไม่ได้แล้วครับ กวาดตรงนี้ด้วย แบบนี้ต้องเทแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพังหมด เดี๋ยวจะยุ่งกว่าเดิมครับ เดี๋ยวถนนพังนะยุ่ง แต่มันเรียบหมดนะครับ มีหลุมแค่ตรงนี้แหละ สองสามหลุม เดี๋ยวเอาลูกรังมาเท อ๋อ ไปแล้วบ่นั่น โอ้ย หยับ ตรงเนี้ย เอาไว้งี้แหละ เอาไว้เป็นอนุสรณ์ <laughs> ยังหยับนะพี่น้องนะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ดินกัน ไปเจนโต วันนี้ให้มือปืนครับ นายนาคกิตติมศักดิ์ อดีตเคยเก๋าครับผม <laughs> ดูแกกะจะสับร่องครับนี่ แกกลายเป็นตกร่องไปเลย เดี๋ยวเอาลูกรังในนี้นะครับ มาซ่อมทาง เราก็จะได้วิ่งง่ายๆ ด้วย ทางเขาก็บ่พังนำ อากาศก็แดด แดดแบบสุดๆ เลยครับผม นี่บ่อเราตรงนี้ ก็มีลูกรังครับ ลูกรังก็สวยอยู่ เททางเทอะไรก็โอเคอยู่ครับ เราจะต้องขนลูกรังเนี่ยมาเท <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ